ผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ดีทั้งหลายทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ คือ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ข้อเท็จจริงก็คือนักการเมืองเขาเป็นอย่างที่ท่านทราบกลไกรัฐก็อยู่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่ประชาชนอยากจะให้เป็น
ครับ
คำถามคือท่านจะช่วยทำยังไง
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านทั้งสอง
ครับเชิญครับ
ครับผม
อ่า ก็ไม่อยากจะเชื่อพลเรือเอกบรรณวิทย์เลยว่า
ครับ
ประเทศไทยยังมีทหารดีๆอยู่
ครับ
เพราะทหารเนี่ยสงสัยว่ามันจะตายไปหมดแล้วนะคะ
<laughs>
ตำรวจมันก็ชั่ว
ครับ
ทหารมันก็เลว พวกเราเนี่ยไล่จนเหนื่อยแล้วนะคะ
ครับ
ไอ้คนข้างล่างมันก็ยังสนุก ไม่รู้ภาษีภาษากับบ้านกับเมือง
ครับ
ไอ้แผนกไล่ก็ไล่กันไป เออไอ้แผนกที่ทำความดีก็ทำไป
ครับ
สู้กันไปเนี่ยอย่างศึกษาสยาม เอ เอส ที วี นะ สู้กันจริงๆ สู้กันจนจะหมดตัวกันอยู่แล้ว
ครับ
เราก็จะมาสู้ แล้วอย่างพวกเราเนี่ย เออ พวกดิฉันเนี่ย ก็หมดกันจริงๆนะ
ครับ ครับ
เออ มีเท่าไหร่ก็โถมกันออกมาแรงกาย
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
แรงใจแรงทรัพย์เนี่ยทุกอย่าง ไอ้พวกนั่งเฉยๆ มันก็นั่งเฉยๆ
ครับ
ถามไอ้ไอ้ไอ้คุณประยุทธ์เนี่ยนะ ไม่อยากจะเรียกคำว่าคุณเลยนะ มันเนี่ยน่าจะมีความละอายแก่ใจ
<laughs>
ถ้ามันดูอยู่นะ จะบอกเลยว่ามันเนี่ยควรจะมีความละอายแก่ใจ กินเงินเดือนของพวกฉันที่เป็นตาสีตาสาเนี่ยนะ ทุกอย่าง แล้วเวลาต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมือง พวกตาสีตาสาอย่างฉันเนี่ยต้องออกไปต่อสู้ แต่มันเนี่ยกินเงินเดือนของพวกฉัน อายฉันมากไหม เออ มันต้องมีจิตสำนึกว่าถ้ามันปกป้องประเทศชาติไม่ได้แล้ว มันกลับไปอยู่บ้านเถอะ
ครับ
นะ กลับไปซะ แล้วพวกเราเนี่ยจะออกมาต่อสู้เอง ยังไงเราก็ทิ้งประเทศไทยไม่ได้หรอก ถึงรู้ว่ามันงอนแง่นมาก เพราะมันได้สารเลวมาหมด พรรคการเมืองก็เลว ไอ้ข้าราชการก็ชั่ว ตำรวจทหารเหมือนกันไปหมด ณ เวลาเนี่ยเหลืออยู่เนี่ยคนกลุ่มน้อยเนี่ยที่จะกู้ชาติบ้านเมือง
ครับ
ไอ้เด็กรุ่นมันก็ไม่รู้ละว่าประเทศชาติจะเป็นอะไร มันอยู่แต่หน้าคอมหน้าเกมกันไปหมด เนี่ย แล้วมันจะเอาอะไร มันก็ไอ้คนรุ่นเราเนี่ยห้าสิบอัพอะ
ครับ
ที่ไปต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมือง ยากนะคะ
ครับ
แต่เราก็จะต้องสู้เหมือนกัน ต้องสู้กันไปอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝากความหวังกับคนดีๆที่จะออกมาช่วยกันก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็คงจะเห็นไม่ต่างกันตรงที่ว่าคือวันนี้มารมาทั้งกองทัพแต่คนทำความดีเนี่ยก็เสียสละกันสุดจิตสุดใจนะครับ
ใช่ครับ
และสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนบอกบางทีก็ก็เหน็ดเหนื่อย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ รายการวันพฤหัสยังดำรงอยู่ได้ ท่านคงไม่ลืมนะครับคำว่าถอยคำว่ากลัวไม่มีในหัวใจของนายพลคนกล้า เราจึงต้องสู้กัน
ครับ
ยิ่งมีอุปสรรคมากก็ต้องใช้กำลังมากใช่ไหมครับ
ต้องลุยครับ
ต้องลุยครับ
ต้องลุยครับเพื่อชาติฝาก ไว้เป็นผลงาน
ครับ
ภูมิใจคนเดียวครับ
เป็นความมีคุณค่าของชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่ง สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่านทั้งสองค่ะ
ครับเชิญครับครับ
ติดยากจังเลยค่ะ
ครับ
หลายสาย
รอเป็นเวลานานแล้วกว่าจะได้พูด
ครับครับ
วันนี้นะคะขอแสดงความขมขื่นในใจออกมาหน่อยค่ะเรื่องไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยค่ะ
ครับ อ่ายินดีครับ ครับ
เพราะคิดว่าตอนได้อนุพงศ์นี่ก็โอ้โห เรียกว่าเราก็เกลียดแค้นโกรธแค้นมันมามากแล้วนึกว่าไอ้ประยุทธ์มาเนี่ยเราดีใจนะ
ครับ
ถ้าหายคิดมาว่าโอ้โหท่าทางมันขึงขังนี่ก็มันจะเอาจริงเอาจังแต่ไอ้เวรนี่มันอยู่ใต้กระโปรงซะแล้วมันเป็นหน้าเป็นหอยปูซะแล้ว ฉันมองหน้ามันทีไรก็เห็นมันหน้ามันมันหอยปูจริงทำไมมันถึงเป็นคนเหี้ยคนเลวมันถอดเครื่องแบบให้ฉันเป็นก็ดีกว่าเนาะฉันอยากจะเป็นทหารอย่างมันแต่ฉันจะทำให้ดีกว่ามันเลยนะให้มันถอดมาเอาเอาผ้าถุงไปนุ่งแล้วฉันจะไปเป็นสวมเครื่องแบบมันดีกว่าเนาะ
ฮะ ดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณคุณวิทย์ค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาอีกนะครับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเนี่ย
ครับ
ผมจะออกรายการเสียงประชาชน
ครับ
กับพี่น้องชาวระยอง ที่ถูกมลภาวะและจะมาร่วมกับเราวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
และมีเปิดให้ท่านโทรศัพท์เข้ามาโทรมาเลยครับ
สาย ครับ
วันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์อีก
วัน
พรุ่งนี้เที่ยงถึงบ่าย
ครับ แล้วต่อต่อด้วยดนตรีสีรุ้ง
วันเสาร์ บ่ายโมงวันเสาร์ถึงสามโมงวันเสาร์
ครับ ท่านก็สามารถโทรเข้ามาได้อีกนะครับ
อ่า ได้ครับได้ครับ
ทุก ทุกความคิดความเห็นของท่านมีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองเวลานี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับจากแม่สอดนะครับ
ครับ
ครับ แม่สอดครับ เชิญครับ
หนาวยังครับหนาวยัง
หนาวมากแล้วโอ้โหท่านมนวิทย์
<laughs> ครับ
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 เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาสิบเก้าองศาครับ
โอ้ครับ
ครับอ๋อฮะ
โอ้โหไอแต่ปีใหม่นี่อาจจะถึงปีที่แล้วสิบประมาณสิบครับ
ครับ
ท่านมนวิทย์ครับเอ่อกับท่านอาจารย์ได้เลิกโอ้
ครับ
ครับผม
โหโชคดีครับว่าไอได้จะโทรติดเกือบจะหมดรายการแล้วครับ
ครับ
เอ่อพี่น้องประชาชนครับเอ่อท่านที่ผู้หญิงที่ว่าท้อนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับช่วยให้กำลังใจกันนะครับ ผมเองก็ท้อเหมือนกันอยากจะไปอยู่ประเทศลาวแล้ว
ผมจะไปกับท่านแหละ
ท่านบริก็อยากจะไปเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่นี่ไม่ได้แล้วทิ้งประเทศไม่ได้ต้องเพราะว่ามีท่านมโนวิทย์คอยเป็นผู้นำพวกเรานะครับ ท่านวันนี้เอ่ออดีตท่านเป็นทหารพระเจ้าตากสินนะครับ
ครับ
ท่านจะมาช่วยนำพวกเราให้สู้กับไอ้พวกโจรชั่วนะครับ
ครับ
ช่วยขับไล่ไอ้พวกโจรชั่วออกไปนะฮะ
ครับ
ฝากฝากถึงท่านเอ่อผบ.ทบ.ประยุทธ์นะครับ ขอให้ท่านมีจิตสำนึกรักชาติบ้างนะครับประชาชนเขาไม่มีหน้าที่เลยนะครับ เขายังออกมาช่วยกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ท่านนี่ไม่สำนึกเลย ไม่ทราบว่าท่านกินเงินภาษีประชาชนหรือว่าท่านกินเงินเดือนใครนะครับ ขอให้สำนึกนะครับช่องสิบสามสยามไทยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะฮะ อยากเอ่อช่วยฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันสนับสนุนนะครับทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ออกมากันให้มากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
แหมขอบคุณครับจากแม่สอด
ขอบพระคุณท่านมากครับครับ ครับ
แหมอย่างนี้ต้องให้คุณประยุทธ์มาดูรายการช่องสิบสาม
ครับ
รายการสำนึกดี
สำนึกดีครับ
<laughs> แล้วมีรายการหนึ่งชื่อสำนึกดีฮะ
ครับต่อเนื่องจากรายการสู้เพื่อบ้านเมืองครับ
ใช่ฮะ
ทั้งหมดสิบห้าสายที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา คือสิบห้าสายก็จะเป็นสิ่งที่ผมว่าท่านที่ได้ชมรายการวันนี้และแม้แต่ผู้ที่ดูแลทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นกลไกรัฐก็คงจะเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้สนใจเรื่องตัวบุคคลว่าเป็นใครที่ต้องทำหน้าที่แต่สนใจว่าภารกิจที่ชาติบ้านเมืองกำลังประสบ คนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่จะทำหน้าที่หรือไม่ เมื่อถึงเวลาที่พี่น้องประชาชนจะต้องมารวมกลุ่มและทำหน้าที่กัน คนไทยก็พร้อมจะทำหน้าที่เหมือนกับสิบห้าท่านที่บอกมาตรงนี้ท่านพอจะมีความหวังในการที่จะต่อสู้ในวันที่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดไหมครับ
ผม
และท่านจะมีข้อแนะนำอะไรดีครับ
ผมไม่ใช่มีความหวังครับท่านได้เลิก
ครับครับ
ผมคอยวันนั้นเลย คอยวันนั้นเลย
ครับ
ท่านไปดูหนัง วันเผด็จศึกนำแสดงโดยจอห์นเวน The Longest Day
ครับ
ที่เขาบอกวันเดียวนั้นวันพระเด็จศึกมาคือคอยเลย
ครับ
คอยเลยนะครับคอยเลยที่ว่า วันที่เขาจะ โดดร่มลงมาและยกพลขึ้นบก
ครับ
จิตใจเขาฮึกเหิมผมฮึกเหิมแบบนั้นนะครับ
ครับ
เวลายกพลขึ้นบกนี่คลื่นแรกเนี่ย ท่านได้เลิกทราบไหม
ครับ
ตายหมด ตายหมดเพราะเจอกับระเบิดเจอทุ่นระเบิด แต่เขาไม่มีถอยเลย
ครับ
สมัครเป็นคลื่นแรกกันหมดเพราะไหนๆก็ต้องตายแล้วไปมันก่อนเลย
เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศอันนี้คือเกียรติภูมิจริงๆครับ
ใช่ครับเพื่อรักประเทศ ครับ ก็ต้องบอกคุณประยุทธ์ว่าแม็กอาเธอร์ถูกปลดแต่ยิ่งใหญ่
ครับ
ท่านกลัวไปใหญ่ วันนี้ ท่านบอกว่า คนอื่นรักชาติคนเดียวหรือ
ครับ
และท่านรักชาติอย่างไรแสดงหน่อยครับ
ครับ
ดินแดนไทยแสดงหน่อยครับ ท่าน เป็นแม่ทัพ บก เป็นหลักของประเทศมีกำลังพลสามแสน ท่านทำอย่างนี้เนี่ย ผมว่าท่านทำลายจิตใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่พวกเราไม่หมดกำลังใจครับเราออกมาเรามีจิตใจที่ฮึกเหิม
ครับ
เราต้องการจะเอา ดินแดนของเรา ที่จะเสียไปไม่ให้เสีย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าวันนี้ ฝันไปว่าเราเป็นผบ.ทบ.เราคงสั่งทหารลุยปราสาทเขาพระวิหารไปแล้ว
ครับ
และมาอยู่ในอำนาจแล้วประกาศ รัฐบาลทำไม่ถูกเลย
ครับ
ดูซิเขาจะกล้าปลดท่านไหม
ครับ
ท่านมีปืนน่ะวันนี้ท่านจะมีปืนเอาไว้อะไรไว้ยิงตัวตายหรือไงพระโธนะครับ
ครับ นี่พี่น้องประชาชนก็อาจจะมีบางท่านที่อาจจะ ต้องการกำลังใจว่าเมื่อมารวมพลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว จะมีหมัดน็อก อะไรกับคนที่ไม่รักชาติบ้านเมืองไหมครับ ที่เป็น
ก็เดิน
ครับ
ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องมากันเต็มที่เอายังไงผมเอาด้วยไปยังไงผมไปด้วย
ครับ ครับ
สู้กันให้ถึงพริกถึงขิง
ครับเราปักธงเพื่อชาติบ้านเมืองอยู่รอด
นะครับ ใช่ครับ
ปลอดภัยนะครับ
ครับแบบที่บอกว่าถลันจ้วงทะลวงจ้ำ
ครับ
บุรุษนำอนงหนุน
ครับ
บุรุษรุกอนงรุนประจนร่วมประจันบานครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านมากนะครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ท่านที่สงสารประเทศไทยที่กำลังถูกนักการเมือง ไม่ว่าไทยกัมพูชาหรือมหาอำนาจกำลังลุมกินโต๊ะ ท่านคนหนึ่งที่เป็นคนไทยสามารถใช้การเมืองภาคประชาชนนำฝ่าวิกฤตเพื่อให้ชาติพ้นภัยได้ ด้วยหนึ่งเสียงของท่านกำลังของท่านนะครับ เรามีนัดหมายกันวันที่ สิบสี่ ซึ่งจะไปฟ้องศาลแล้วก็มีข้อแนะนำว่าอาจจะต้องฟ้องศาลรัฐธรรมนูญด้วยตามมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะรวมพลังกันในการขับเคลื่อน และก็เดินไปเพื่อแสดงสิทธิ์คัดค้านอำนาจศาลโลก คัดค้านการทำหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องของรัฐบาลนะครับ วันนี้ผมได้เลิกเหมือนนาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยและนายพลคนกล้า ซึ่งสะกดคำว่าถอยและกลัวไม่เป็น ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันที่นัดหมายกันวันเสาร์
ครับ
เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง
ครับวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เที่ยงถึงบ่ายเสียงประชาชนวันศุกร์วันเสาร์บ่ายโมงถึงสามโมง
แล้วก็จากบ่ายโมงถึง ครับ ครับ ครับ
ฟังเพลงปลุกใจ
ครับ
จะได้ออกไปสู้เขา
ทำหน้าที่ด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ